โอเค สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เช้าวันนี้วันอะไรพฤหัสนะคะพฤหัสบดีที่ใช่ไหมอะ แอร์ก็ลืมวันนะคะที่ 25 นะคะ มกราคม 2567 นะมาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดนะคะ วันนี้อากาศ ทางนี้มืดครึ้มเลยค่ะฝนโปรยๆมานิดนึง ตัวเด่นวันนี้นะคะแอดให้ 487190 วิ่งรูด 8 กับ 9 นะคะจับวินในตารางก็จะมี 7447 8448 7887 8998 1001 1221 4554 8558 นะคะ เบิ้ลก็จะมี 8899 นะคะ ส่วนตัวเจาะก็จะมี 7447 8448 7887 แล้วก็ 8998 นะคะ ตัวเจาะที่แอดไปให้ไปเนาะ หรือใครจับวินในตารางก็ได้นะคะ ลองจับวินในตารางดูนะคะ แต่ที่แอดเน้นก็คือเน้นวิ่งรูด 8 กับ 4 นะคะ ทุกคนอาจจะฟันเดี๋ยวนะ ฟัน 4 รอบเช้านะคะ หรือว่า 8 รอบเช้า 8 รอบบ่ายนะคะ หรือใครจะฟันทั้ง 2 รอบเลยก็ได้นะคะทุกคน โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ